สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลุ่มสามนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ ที่ รู้แล้วนะคะว่าตัวเองไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ สามารถไปยื่นทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่กดยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วนะคะ จะต้องรอผลถึงเมื่อไหร่นะคะ ประกาศผลโอนเงินวันไหนนะคะ วันนี้เรามีคำตอบนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยู่กลุ่มสามนะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ ไม่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เป็นกลุ่มเดียวที่จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ตอนนี้นะคะพบว่ามีประชาชนลงทะเบียนกว่า สิบ ล้านคนนะคะ ดังนั้นกลุ่มสามเป็นกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่ ซึ่งได้เริ่มลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา หากตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ผ่านการคัดกรองหรือไม่ได้สิทธิ์นะคะ สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ ต่อมานะคะ ไทม์ไลน์นะคะสำหรับในการทบทบทวนสิทธิ์นะคะ เปิดทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่ แปด กุมภาพันธ์ถึง แปด มีนาคม เป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ ที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะ จะประกาศผลทบทบทวนสิทธิ์ในเวลาในช่วง หนึ่ง เดือนนี้นะคะ จะประกาศ สอง รอบ รอบแรกนะคะ ในวันที่ สี่ มีนาคม หกสี่ นะคะและรอบที่สองในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี หกสี่ นะคะ สำหรับรอบแรกนะคะ ใครที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์รอบแรกในช่วงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ประกาศผลการทบทวนสิทธิ์นะคะ วันที่ สี่ มีนาคมนะคะ และโอนเงินเข้าแอป ‘เป๋าตังนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ต่อมานะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ในรอบที่สองก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง แปด มีนาคมนะคะ จะประกาศผลทบทวนสิทธิ์ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะ และจะโอนเงินเข้าแอป ‘เป๋าตังในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ประกาศผลและรู้ตัวว่าได้สิทธิ์แล้วนะคะ ก็สามารถไปดูคลิป ยืนยันตัวตนนะคะสำหรับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ต้องไปยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใช้สิทธิ์รับเงินผ่านแอป ‘เป๋าตังยังไงนะคะ ก็สามารถดู pop-up ที่ลิงก์ pop-up ด้านบนออกมาได้นะคะ เป็นคลิปย้อนหลังที่แอดทำไว้ให้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ